กิน มือ มันเป็นตาแม่ทำไมพ่อดูไม่หิวอ่ะ
อืม อืม
พ่อไม่ชอบหรอ
เนี่ยเอาหมูให้ตีไอ้ตัวหน่อย
ทำไมพ่อไม่กิน
อืม
ทำไมไม่กินสักที
มันไม่ใช่หมูนั่นแหละ
ก็พอได้
กินอยู่ เขาก็มี4 ชั่วโมง
ถ้ามันต้องกำหนดด้วยอ่ะ
พอกินหอย เดี๋ยว พ่อกินนะได้ไหม
งงปะ หมูทะเลไงดูดิ ทะเลหมู
จะไปถ่ายทะเลกัน
แม่ระวังร้อนนะ
คอแว่นนะแม่จะไปถ่ายน้ำทะเล
น้ำลึกนะอย่าลงมานะ
ไม่ได้ออกไปนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อย่าเวอร์มากลำพล
พ่อจ๋าน้องอยากดูทะเลบ้างพ่อก็อย่าอะไรเลย
เออเอา
อืม
ไม่เอาหมูเยอะ
ยกปู เออเอาหอยเลยลูกข้าวเชื้อไม่ได้
โอ้
ตักให้เลย
แม่บอกว่าไม่อยากออกไปแล้วลูก
พ่อเขาบอก
อืม
เขาเพิ่งอิ่มเขากินไปสองถ้วยเมื่อเช้าไอ้นั่นอะอะไรวะ
กุ้งมาตัวนึง
ที่น้องเพ่งสั่งไปอะมีข้าวอะไรบ้างไม่รู้ ไม่เขากินหนึ่งน้ำซุปแล้วก็ข้าวสองถ้วย
เอา
แม่กินข้าวถ้วยเดียวแล้วก็หนึ่งน้ำซุป
เอานี้ไม่พอแล้วกินเลย
เขากินสามแม่กินสองเออ
พ่อจะฟัง